วันนี้เราจะมาให้น้องน้องๆอยู่น้องอะไรน้องนุกน้องนุกคุณอยู่แผนกอะไร
จุ่มกบ
อยู่แผนกจุ่มกบของบริษัทบอยเทพบราเธอร์เรา ทำไมเราถึงให้เขาออกมา เพราะว่าเราจะเราจะบอกเขาได้ไงว่ามันหนานุกมันหนาไปใช่ไหมนุกมันบางไปนุกมันกัดไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราเลยให้เขาออกมาตีปลาเลยให้เขามาลองดู action เลยว่าถ้ามันนุ่มไปมันจะติดสวะไหมถ้ามันแข็งไปปลาจะกัดเหยื่ออยู่ไหมนะเราเลยให้เขาออกมาลองเองเลยนุกตกปลานานยังครับ ไม่นานเนาะเพิ่งมาหัดตกเพราะว่าอะไรนุกถึงอยากตกตามผัว
เห็น
โอ้พี่โต้งไปตกแล้วเขาอยู่แผนกมานานเขาเลยน่าจะสงสัยแหละเนาะว่ามันตกอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะให้เขามาลองเหยื่อตัวนี้ นี่ ลุงแจ็คลุงแจ็คซึ่งเราทำใหม่นะโมเดลใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกเดือนตุลานี้เราจะให้น้องนุกซึ่งเขาเป็นคนจุ่มนี่แหละเราจะให้เขาไปลองว่า action เป็นยังไงผ่านไม่ผ่านนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปลองดูน้องนุกตีกันน้องนุกเขาเป็นแผนกจุ่มกบของเราไปดู นี่หนึ่งตัวเอาไปอีกตัวหนึ่งกันพลาดกันเหนียว โอเคไป
ไปลุยกันต่อ
let's go
บัวบัว อืมตามมานุก
ตามเหรอ
นุกปลาตามมันน่ะ
เหรอ
ตัวใหญ่ด้วยดิ
อ๋อ
เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
อ้าว มันจะมีคลื่นแบบคลื่นของเรากับคลื่นเหยื่อกับคลื่นปลามันไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ลากช้าๆดู มาถึงนี่ลากช้าๆเลยนะ ตึ๊บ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 เดือ ไอ้คลื่นเหยื่อคลื่นเราไอ้คลื่นปลาตามไม่เหมือนกันนะไอ้คลื่นปลาตามนี่ออกนูนๆหน่อยข้างหลังอ่ะ มันจะนูนมาใหญ่เลย นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม ตัวใหญ่ด้วยดิ ส่งก่อนดิยังไม่ส่งเลย อีหยังวะ เอาไหม
อืม
ใช่ อืม เยี่ย อืม เยี่ยอี ครับพอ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  พอ ดึงมาดึงมา เลย หนึ่งแต้มครับ
<chuckles>
ไอ้ อธิบายดิ
หือ
นี่ ไอ้ลุงแจ็คกันดิ
ลุงแจ็ค แจ็คแสกกลางค่ะ
เฮ้ยเขาเรียกลุงแจ็คเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วไอ้ลุงแจ็ค
เหรอ ไอ้ลุงแจ็ค <chuckles>
นี่
โอ๊ย
ไหนอะปลาหน้าวะ
หือ
ปลานาน้ำท่วมนะครับนี่เรามาเทสระบบ เทสจนกว่า จะผ่านนะ ดีผ่านไหม
เทสจนกว่าจะผ่าน ผ่าน
นี่ปักลุงแจ็คหลุดพอดีไปพอแล้วครับลุงแจ็คกับปลานาน้ำท่วมนี่
ไม่ใช่ฟองที่เขากินหรอ
ไม่ใช่หรอกฟองน้ำเน่า ไปเฮ้ยเอาเงี้ยนี่แหละ
ได้ละ ฮะ ได้ปลาเปล่า ไอ้ไหนดูดิดูผลงาน นี่นางได้ปลามาตัวหนึ่งใช้เวลาตั้งแต่กี่โมงแปดโมงเนาะ
ใช่
แปดโมงถึงสิบโมงใช่ไหม
อืม
ได้ปลามาตัวหนึ่งกับเหยื่อ ลุงแจ็คดีเป็นไงบ้างการใช้งานวันนี้
ติดบ้าง
มันติด
ติด ใช่
อ่ามันยังติดอยู่อะไรอยู่ใช่ไหมเราต้องไปปรับกันอีกนิดหน่อย
ใช่
ปลาก็ติด
อืมปลาก็ติด หญ้าก็ติด
ใช่ <chuckles> หญ้าก็ติด
โอเคเนาะ นี่ก็เป็นน้องนุกของเราซึ่งเป็น
นุกธนดล
เออ
ไม่ใช่อ๋อนุกจุมกบ
นุกจุ่มกบ นุกนุกจุ่มกบ
ว่าแต่นุกธนดล
เออเป็นนุกจุ่มกบเนาะวันนี้นะก็ได้ปลาตัวหนึ่งนะซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังแต่ว่านางได้ตกปลามาพักหนึ่งแล้วล่ะไปกับแฟนเขาที่เขาก็ตกปลาเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้ว
นะครับก็ โอเคเนาะก็ถือว่าเดี๋ยวต้องกลับไปปรับปรุงก็เราก็บอกให้เขารู้ว่าเหยื่อนิ่มไปหรือว่าแข็งไปอะไรเขาจะได้รู้ในส่วนนี้ของเขาที่เขาได้ ได้ได้ทำเนาะ โอเค สุดยอดเลยวันนี้นางได้ปลาด้วยเฮ้ย เก่งกว่าบักต้อมอยู่ดอกเฮ้ยคักกว่าบักต้อมดอกเฮ้ย